คือก็มีพี่น้องเหมือนจะแย้งอะนะ
อืม
ว่าเรื่องบิดอะห์เขาบอกว่า หมอครับฟังครับแต่ผมก็ทำครับ เพราะผมคิดว่ามันไม่น่าอวสานตามหัวข้อหรอกคือเนี่ยอวสานบิดอะห์ฮะสนะ
อืม
มันไม่น่าอวสานตามหัวข้อหรอกครับ เพราะว่าให้เหตุผลอยู่ฝ่ายเดียวครับส่วนอีกฝ่ายเขาก็มีเหตุผลครับและคำชี้แจงครับ ส่วนอีกฝ่ายเขาก็มีเหตุผลและคำชี้แจงครับงั้นลองไปฟังคำชี้แจงของ
ก็เอาคลิปไหนล่ะก็ว่า
ก็นะต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลทั้งคู่ครับคือพี่น้อง ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่อาจารย์ไม่ฟังนะฟังนะ ฟังเก็บฟังหมดเลย นะให้รู้ไว้ด้วย
ก็ง่ายๆก็ไปถามอาจารย์ฝั่งนู้นจะใครก็แล้วตามแต่ว่าตกลงที่อุมัตเรียกละหมาดตะเราะเวห์ว่าเป็นบิดอะห์ดีเนี่ยตกลง ตัวละหมาดตะเราะเวห์นี่เหมือนเมาลิดไหม คือนบีไม่ทำแล้วก็มาสร้างกันขึ้นใหม่หรือละหมาดตะเราะเวห์เนี่ยเป็นซุนนะห์ เอาเหมือนหรือไม่เหมือน ไปถามให้มันตรงๆว่าตกลงละหมาดตะเราะเวห์ที่อุมัตเรียกบิดอะห์ดีเนี่ยเป็นบิดอะห์ทางภาษาหรือบิดอะห์ทางศาสนา
คือนิดหนึ่งนะพี่น้องด้วยความมาอัพนะขอบคุณมากพี่น้องท่านที่ให้เกียรติมาดูเราคือขอโทษนะคือระดับชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายคณะเก่านะพูดกันตรงๆถ้าเป็นระดับชาวบ้านพอเห็นอาจารย์ชี้แจงอ่ะ
อืม
คือไม่ไปดูรายละเอียดแล้ว
ใช่ไม่ชี้แจงอย่างเดียว
คือเนี่ยต่างฝ่ายต่างจะพูดอย่างนี้สรุปเลยนะง่ายๆเลยนะต่างฝ่ายต่างก็มีหลักฐาน
อืม ใช่
คือไม่ใช่แบบนี้มันก็หมดสิครับชีอะห์ก็มีสิครับอย่างนี้
อืม
ก็คือต่างคือพอได้เห็นใครชี้แจงตอนนั้นแหละก็คือต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานหมดอ้างแบบนี้ไม่ได้มันต้องไปดูรายละเอียดการชี้แจงว่าเขาชี้แจงตรงเรื่องนอกเกมในเกมตามวิชาการหรือนอกวิชาการ
อืม อืม ใช่ อืม
ต้องไปดูครับไม่ใช่ว่าเห็นพอเห็นใครชี้แจง มีต้นเรื่องให้เกาะแล้วก็มาสรุปว่าต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานเราก็อุ่นใจทำอิซีกุโบต่อไปทำมุลิดต่อไปไม่ใช่อย่างนี้ไม่ผ่านเลยครับไม่งั้นเนี่ยนะโอ้โห ชีอะห์แต่ละกลุ่มในคือต่างฝ่ายก็พอได้ชี้แจงปุ๊บ ก็ต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานเอาเข้าจริงๆท่านที่มาอย่างเงี้ยท่านก็ไม่เห็นด้วยกับชีอะห์ท่านก็ไม่เอาชีอะห์ท่านก็ไม่เห็นจะอ้างว่าชีอะห์เขาก็มีหลักฐานนะท่านก็ไม่เห็นอ้างอย่างนี้หรือท่านจะอ้างล่ะ จริงๆต้องไปดูรายละเอียดว่าที่แย้งมาแย้งตรงไหมนอกเกมในเกมในวิชาการนอกวิชาการยังไงต้องไปดูรายละเอียด